ขนมเค้กเนยสดสูตรนึ่ง สูตรนี้อร่อย แป้งนุ่ม แป้งเย็นตัวแล้วก็ยังนุ่มอยู่ไปลงมือทำกันเลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชาครึ่งหรือ เจ็ด กรัม เกลือ หนึ่งในสี่ ช้อนชา คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สาม สองฟอง ตีไข่ไก่ให้แตกค่ะ ไข่ไก่แตกแล้วใส่นมจืดลงไป สองร้อยมิลลิลิตร แบ่งใส่เป็นสองรอบ เป็นนมสดจืดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วให้ใส่เนยจืดละลายลงไป แปดสิบ กรัม แบ่งใส่เป็นสองรอบนะคะ เนยจืดเอาไปละลายในไมโครเวฟก่อนนะ แล้วก็คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เข้ากันแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ ถ้าใช้กระทงอบขนมเหมือนของเบลต้องมีถ้วยรองกระทงด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไปให้ได้ครึ่งหนึ่งของกระทงก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บเข้าซึ้งได้เลย พอน้ำของเราเริ่มเดือดจัดๆแล้วก็นำขนมขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งไฟกลาง สิบห้า นาทีต่อเนื่องเลยนะคะ ไฟกับการนึ่งขนมเนี่ยสำคัญมากๆเลย ขนมของเราจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับไฟเลยนะคะ อย่างวันนี้ขนมของเบลนุ่มฟูดีค่ะ แต่ว่าหน้าของเขาไม่ค่อยสวย เพราะระหว่างทางเนี่ยอยู่ๆแก๊สเบลก็ดับไปนะคะ ต้องมาเริ่มนึ่งขนมกันใหม่หน้าของเขาก็จะไม่ได้สวยมากเท่าที่ควรค่ะ ถ้าใครฟังสูตรขนมไม่ทันกดเข้ามาดูสูตรขนมได้ในคอมเมนต์นะคะ